สวัสดีกันอีกครั้งหนึงนะผมอยู่กับผมกับ
เย้
Game นะครับวันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้เราก็อยู่กับแก๊ง GM นะผมโอเคใช่ไหม
ครับแน่นอนครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเนื้ออัดยัง <laughs> กดแล้วเหรอโอเคดีมากดีมาก
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว เออ ได้นูได้นู
ได้ธนูโอ้โหดีมาก
อยู่ในนู
สายทุบลัคกี้บ็อก
วินากีอะไร
กับอัดนูเลยเหรอเหนือ
เดี๋ยวผมต่อให้ครับเดี๋ยวผมต่อให้
ต่อเลยต่อเลย
คลิปนี้ไม่มีเรตติ้ง18บวกแน่นอนนะ
คลิปที่แล้วเน็กมาเต็ม
แน่นอนนะผมถ้าไม่หัวร้อนก่อนนะครับผม
คลิปที่แล้วเน็กมาเต็มหมด
แน่นอนนะผมมันจะเรตติ้งไม่18บวกแน่นอนถ้าไม่หัวร้อนนะครับผม
ใช่ครับแน่นอนครับ
แน่นอนนะผมถ้าใครหัวร้อนนี่ก็ต้องมีอาการเครียดเป็นธรรมดานะครับผม
รู้สึกว่าทำไมหัวมีไฟขึ้นก็ไม่รู้ครับ
โอ้โห ทีมนั้นแม่งต่อเสร็จแล้วอะเน็ก
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห แม่งใช้เฮียอะไรต่อวะแม่งใช้อะไรต่อวะ
มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ
แล้วก่อนเซิร์ฟนี้
เอ้ย
มีโปรแน่นอน้
มันบ้าไปแล ว
เค เคซี
บักสีแดง
อ่า
สีแดงอ้าด้วยเหรอ
<laughs>
อ้าเฮ้ยอยู่กับผมกับเก
อู้ เฮ้ยมันถึงจริงๆเนี่ยมันต่อ
อ้าอยู่กับผมกระชานะผม
พรีเมียม
โอ้โหพรีเมียม
อ้ายี่หอสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะผมอยู่กับผมกระชานะผมไม่ใช่แล้ว เราต้องหุบบ้าง
อยู่กับกัญชานะครับผม
กันพี่กัญชา พี่กัญชาอันเหนือกูให้กัน
โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
<laughs> กับตก
เนื้อเอ้ยเนื้อเอ้ย
เหนือกับตก
เอ้ยรอดรอด
เหนือกับตก เหนือเอานี่
โอ้ยรอดมันเราอยากรู้ว่ารอดมาได้ไง
เหนือกับตก ไอ้ห่ำเอ้ย
เอาแล้วครับพรีเมียมอยู่ตรงกลาง
ฮะ อีแม่อยู่ตรงกลาง what the fuck โอ้โหธนูไฟ อุ้ย
โอ้โห
เอ้ยมันไม่ติดธนูไฟด้วยว่ะเขาเด้งกลับคืนมา เมื่อกี้นี่อย่างเท่อะ
กระโดดรับอย่างที่
กระโดดรับธนูไฟอะแม่งไม่ เมื่อกี้กระโดดรับธนูไฟแม่งลูกกระเด็นเลย เนี่ยลูกกระเด็นมันติดตรงเนี้ย เนื้อเห็นไหมลูกกระเด็นน่ะบอกเลย
เฮ้ยผู้ผิด ได้ดาบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น็อตเป็นไรน็อต
ดูเนี่ยแม่งลูกกระเด็นถึงเนี่ยบอกเลย
ฮะ
โคตรโหดอ่ะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรับธนูปุ๊บได้แค่ damage ไม่ติดไฟลูกกระเด็นอยู่ตรงนี้ โคตรวัดเดอเลย
โอ้ย เออเห็นเราเห็นภาพเลย
เห็นภาพเลย
เนื้อ ยังเคย
โอ้ frame rate ตกปิดเถอะ
อุ้ยอุ้ย
ปิดปิดปิด โซ frame rate
frame rate frame rate frame rate
เนื้อ is very noob
เอ้ยปิด biome เลยแล้วกัน ไม่ใช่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 
เฮ้ตรงกลางมาคลองแล้วเน็กมาคลองตรงกลางมาก
เอาเนื้อลงคลิปเลยดิ
ลง
เน็กมาไอ้เหี้ยมึงอย่าสนใจคลิปไอ้ห่า
<laughs>
มึงมาอยู่กลางก่อนไอ้เหี้ยกูจะตายห่าแล้ว วู้ย
โอ้มึงใครนี่มึงใคร
โอ้ยและ
นักซ่อมและนักเย็ดแต่ไม่กินเป็ดพะโล้นะครับ โอ้โห What the fuck อีธนูไฟเมื่อกี้นี้เน็กระวังธนูไฟ
โอ้โห ไม่กล้าวิ่งไปเลยเนี่ย
อู้หู
ดิล
อู้หู
เห็นสีนั้นไหมเห็นสีนั้นข้างหลังไหม
อู้หู อู้หู
เห็นสีนี้ไหมเห็นสีนี้ไหมอ้าวตกเลย
เห็นอยู่เนี่ย ใครตกวะ อยากถาม
มัน เดี๋ยวเขาแปมฮนูสีนี้ให้
เดี๋ยวก่อนไอ้สีเนี่ยแม่งโคตรอันตราย
เนื้อเปิด lucky block จนหัวเลย
เปิด lucky block กันเถอะ
บอกเลยว่าสา ยชุบลักกี้
เอ้ยเราต้องเอาทองมาให้เขา แท่งทองมาแล้ว
ไอ้เนื้อมัน support ไอ้เนื้อ
อยู่ไหน
เนื้อมัน support หน่อย
แล้วพอดีอะไรเหลืออยู่กลางก่อน
อยู่กลางก่อน
อยู่กลางก่อนเหนือมันจะมาแล้วมันจะมา
เดี๋ยวมาเอ้าเฮ้ยเนื้อไอ้มีธนูนะ
เอา
ไอ้เหี้ยมึงอย่าสนใจไอ้ห่ากูสนใจตรงกลางมากกว่า
ให้ยังไง นี่จุดฟินแอนติวแล้วสแปมฮนุมัน สแปมฮนุมันสแปมฮนุโอ้โหบินตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาเตอร์บิเกอร์ วู้รอดมาได้
บอกว่ามันยิงนูโหดมาก
Motherfucker
ก่อนไอ้เหี้ยเซอร์แม่งยาเล็กไอ้ฮัม โอ้โหเมื่อกี้ what the fuck มาก เน็กเอ้ยเน็กเอ็งสนใจแต่พังเตียงสีอื่นนะเอ็งไม่ดูบ้าน
กูเห็นมันอยู่กูเห็นเดี๋ยวกูจะไปดูให้
เดี๋ยวก่อน what the
เดี๋ยวมากลางมากลางอ้าว
อ้าวเซิร์ฟ
กูเหี้ย เซิร์ฟแม่งแหลกไอสัตว์
โอ้
ติ้งถึงกลาง
เฮ้ยเฮียเฮียไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
เฮ้ยแม่งแหลกยังไงวะ
เออนั่นดิ นะ
เหนือแม่มึงอ่ะมึงเปิดเฮียอะไร กูเกือบตายเลยเด้งดอกแรกกูเกือบตาย
โอ้ย วิ่งกันถึงกลางแล้วมันวาร์ปกลับมางงเลย
ดอกแรกเกือบตายนะเหนือพอดอกแรกแบบเอ้ยยังพอคุยกันได้ดอกสองทีนี่โอ้โห
ดูเรื่องเลย
0.5 เฮีย 0.5 what the fuck
เราเห็นภาพอีกแล้ว
มึงจะมาฆ่ากูเหรอเหนือมึงไม่มีวันหรอกเหนือเอาดาบนี้ไป กูให้
โอ้ จี
ทำไมมันแหลกจังเลยเนี่ย
เออนั่นดิ เราต้องชนะให้ได้
FPS ตั้ง 200 อ่ะ
ขนาดนั้นยังเฮียเลย
เรตติ้งทำสิเกิน18บวกฮะ ตอนนี้มันไปเป็นพันปีแล้วครับ
ไปพันบวกแล้วไอ้ห่ามึงไม่ต้องหรอก โอ้ยเฮียสักแหละสักแหละ วัดเดอะ
เราต้องเอา Nether อุดเตียง
กูกลับบ้านก่อนแล้ว เดี๋ยวก่อนถ้าใครยิงธนูใส่กูนัดเดียวนี่คือดองกี้
มันนั่นมันลานะ
เน็กไปเน็กโอ้โหกูใกล้ดองแล้วเหนือดูเลือดกูก่อน
อื้อหือ
บอกเลยว่าไปโบกตรงกลางอีกทีนึงนี่ชิบหาย
รู้สึกว่าตรงกลางว่างครับ
ตรงกลางว่างเยอะเดี๋ยวก่อน ตรงกลางว่างใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปเหนือ
ไม่มีคนเลย
มึงอย่าควายเปิดนะเหนือ
อืม ลืมเอาอาหารมาเอา
<laughs> กูโดก่อนเหนือมันสำคัญภารกิจนี้
ตรงกลางเหลือกูเฮียเหลือกู
โอเคมา
มันมาแล้วมันมา
มันกลับ
เอ้ ยจบ
ไปแล้ว <laughs> มันกลับไปแล้ว
เอา สงสัยแรงเกินจนเดินกลับบ้านอ้าวตาย
<laughs> มันกลับไปแล้ว <laughs> มันกลับไปแล้ว โคตรหา <laughs> มันกลับไปแล้ว เน็กเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้กับการยิงธนูสุดโหด
ดีนะมันเดินมาให้เรา
เดินมาปุ๊บแม่งอย่างดีกำลังยิงธนูไฟ
เฮ้ย
ปุ๊บ อุ้ย กูตาย
เฮียนี่เต็งล้วนๆเลย
แม่งเต็งว่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยเลือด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 โอ้ตาย
มันกินเต็งมันกินเต็งมันกินเต็งเฉยๆ
อือหือน่าจะกินเต็งขนาดนี้นะ
แม่ง Game แม่งพลิกอย่างไวอ่ะ
เผ็ดเลย
เออใช่เต็งตีรอบเดียวตายเนี่ยเต็งแน่นอน
อืม
สายทุบลักกี้แบบ โอ้ยขออะไรดีๆหน่อยได้ไหม
อุ้ยมันมาคุมกลางอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ
มันมีกันแค่สองคนเนี่ยมันเลยคุมกลางได้สบายอะ
โอ้ไฟบวกพิษ โอ้โห
เหนือ
ตีไก่แล้ว
มึงอ่ะเปิด lucky เฮียอะไรหรอกไอห่าแม่งมีแต่เปิด lucky กันกูไม่ได้เปิดเลยเนี่ยน่าไงมันก็แย่งเหล็กกูตัวไรค่า
โอ้โหพี่แก๊
เห็นไหมกูเปิดในนาทีนี่ ไม่เป็นไร เป็นที่กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยแม่ง
ชอบแบบ เปิดทีหนึ่งบึ้ม
เอากูได้มาอยู่บ้านสีอะไรไม่รู้
เอานิกวิ่งวิ่งเข้าปิดฐานใช่ไหม
เออกูได้มาอยู่ฐานสีเขียวเลยว่ะ ดีดวงเนี่ย
เหนือเดี๋ยวกูให้ของสมน้ำหน้าคุณให้มึง
อะไร
ชุดเกาะขาวเนี่ยไอ้ห่ามึงไม่เอาเหรอ ว้าวได้เกาะ น่าจะพร้อมแล้วเหรอมั้ง
ปูตินที่บ้านเรามีนี่ไหม
มินี่เลยเหรอ บ้าน
มี
มีอะไร
บ้านเรามี ender chest ไหม
มี
มี
เออมาพอดีเลยแลกให้หน่อย เขามาฐานคนอื่นแล้วเขาได้
เหรอ แรกอะไรวะ
เออ แลกดาบให้หน่อย
เฮ้ย สีแดงธนูอยู่ตรงกลางใต้ไอ้เคนตายโอ้โหรอด
แลกดาบให้หน่อยปูติน ดาบ15
ไงวะ โอเค
นี่
แล้วก็
มันมี
เดี๋ยวส่งแล้วก็เอาเกาะด้วย
เน็กไปหลอยมันที่มันมีคนหนึ่งอยู่ตรงกลาง
เนี่ยปูตินเหล็กอีกอันนึงในกล่อง ตินแล้วตัวเองสามารถแลกทองเลย
เน็กจัดเต็ม
แลกทองเออ
จัดเต็ม <laughs> จัดเต็มเน็ก บอกได้เลยว่าแค่โดบครั้งเดียวอ่ะแม่งฟินยันไปชาติหน้าบอกเลย
เดี๋ยวถึงชาติหน้าเลยมึง เดี๋ยวมึงจะไม่กล้ามากลาง
นั่นแหละเหนือนั่นคือผลของผลกรรมที่เองต้องรับไว้
แต่ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
บุกบ้านบุกบ้านบุกบ้านว่ะเหนือบุกบ้านเขือ หน่วย บุกบ้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไปเลยเมาโอ้โหได้กูตีได้เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวนึงอีกตัวหนึ่งโหดเหลือตาย
กูฆ่าไม่ได้เนี่ย <laughs> ฆ่าได้ I can fly I can fly <laughs> I can fly
เกิ ดอะไรขึ้น
I can fly
พังเตียงแม่งเลยดีกว่า
I can fly
มากลางแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยตก
<laughs> มากลางเลยครับไอ้เหี้ยตก <laughs> What the fuck
เดี๋ยวไปกลางไปกลางไปกลางลูก
ไอ้เหี้ยเหนือมึงไม่ให้เหี้ยอะไรกูเลยอะ
มันมีดาบไฟในหีบอะ ดาบชักสองไฟอะดาบลักกี้อะ
ไหนว่าเรา
เขาเปิดแล้วมันได้เว้ย
ที่บ้างเหนือ กูได้ไปกลาง ไอ้เมื่อกี้ดิแบบ I can fly
ไอ้ไฟ
I can fly
ทำไมเราต้องวิ่งแล้วกลับมาตรงเดิมด้วยเนี่ย
โคตรฮาเลย I can fly
กำลังจะวิ่งกำลัง เนี่ยปูตินเนี่ยปูติน เนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งมาถึงเนี่ยพอวิ่งมานี่ปุ๊บไม่รู้ว่าตรงนี้ทางหายกระโดด
ไม่รู้ตรง
อุตส่าห์กระโดดค้าง ตินดูให้หน่อย
ดูเหี้ยอะไร ไหนวะดูอะไรวะมึงดูอะไรวะ
ดูมันซะ
กูดูอยู่เนี่ย
กูต้องไปเก็บเหล็กมาละ
กูแบบทางตามดูเนี่ยเหนือมึงมาช่วยกลางหน่อยก็ได้นะเหนือ
กำลังไปและของ
เหนือเพราะถ้ามึงแลกของนี่กูรู้สึกมีลางสังหรณ์ที่กูจะต้องตาย นั่นไงกูว่าแล้ว นั่นไงไอ้เหี้ยเหนือ มึงอ่ะเป็นเพราะมึงทั้งหมดไอ้เหี้ยทำให้กูตาย
ผิดอะไรเนี่ย
อ้าว
เหนือเป็นเพราะมึงอ่ะมึงไม่
ปูติน เหล็ก12ก้อนแลกอะไรได้แลกมาก่อนเลยหรือว่าเอาเกาะ
แลกได้แค่เนี้ยแหละ แค่เหล็กกูด้วยแล้วเนี่ยแค่เหล็กกูด้วย
โอเค เดี๋ยวส่งไปให้อีก
ไอ้เหี้ยมึงยังส่งให้อีกสองอันไม่พอ
มีทองแปดก้อน มีทองแปดก้อน
เดี๋ยวรออีกหนึ่งอัน
ทองแปดก้อนทองแปดก้อนโอ้
มึงกลับมาเหี้ยนี่ทำไมเหนือทำไม
เอาตีนเอา
แทนที่เองจะไป
ใครจะเอาไอเนี่ยดาบ Efficiency A Pickaxe นี่ไปทองแปดอัน
เลยทองไปอันถึงจะพลิกเกมได้
ใครได้ทอง8 อันมา
ติน
จับแมวเลยครับ
เขาได้ทองไปนะ
ได้แรกละ
แป๊บหนึ่ง เห็นเอ๊ะอยู่
เฮ้ยธนู
Ender Chest อ่ะเขามีนั่นอยู่
ติน ตรงกลางมีธนูตรงกลางมีธนู
บอกแล้วไง ว่าให้เองไปคุมกลางก่อนเหนือเองไม่ไปคุมเองอ่ะเองได้ทองอู้ทองทองทองแล้วเองก็กลับมาเนี่ย
ติดแลกยาให้หน่อยแลกยา
เดี๋ยวตายไง
แลกยาเหรอ
เฮ้ยเร็วตินมันมาหากูแล้ว
รับไป เอาพร้อมกับสเต็งแน่นอนถ้ามั่นใจแบบนั้น
เรียบร้อยตาเดียว เดียวจอดครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวจอดแน่นอน มึงโหดซะขนาดนั้น
เล็กบอกซ้ายลอย
ไม่ใช่สายลอยเว้ย
ไม่ กูทำช่องเหล็กไว้แล้วทีนี้พอมันเดินมามันก็มาทุบ จัดเลยนะ
เอ้ยทองแปดอันอีกแล้วเอาไปเก็บก่อน เอ้ย
ไอแคนฝายตายเหรอเหนือ
เฮ้ยยาทอง
เหนือก็มีของสมน้ำหน้าคุณมาให้ น่าแหละเน็กจบเรื่องวัน จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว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 ไม่ต้องทำเหี้ยต่อแล้วจบแล้ว
GG Gaming
จีจีครับ
เย่
แม่งเป็นตัวสายแรกนี่เอง
ได้ลง ได้ลงแล้วได้ลงแล้ว
แม่งเขาเป็นตัวสายแรกนี่เอง โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมพระเอกของวันนี้ก็คือ
โอ้ย
สวัสดีครับ
เน็กครับ โอ้ยไอ้เหี้ย